เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม nichill อีกเช่นเคยกับ Red Alert สาม Uprising นะครับทุกคน มา วันนี้เราจะมาปลดล็อก Tesla Coil กันนะครับ เป็นด่านตัวต่อตัวนะครับ บอกตามตรงว่าเห็นด่านตัวต่อตัวนี่รู้สึกไม่ดีเลย ถามว่าพันธมิตร เอ้ย โซเวียตเหรอ เอาอะไรไปดีวะ เอ่อ ตอนที่โซเวียตเราของเราก็ค่อนข้างพร้อมอยู่นะ พันธมิตรนี่ยิ่งพร้อม จริงๆตอนนี้ก็พอได้หมดเลยนะ ถ้าถามว่าอะไรพร้อมน้อยที่สุดในเนี้ย ผมว่าก็โซเวียตก็น่าจะพร้อมน้อยสุดละ แต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นกับพันธมิตรได้ทั้งคู่เลย แต่ผมไม่ได้เล่นญี่ปุ่นมาพักหนึ่งละ ขอเล่นญี่ปุ่นแล้วกัน ไปโหลด What?
Sorry, Commander,
มันจะไม่โจมตีเราใช่ไหม
but you're gonna have to make do without your air support on this one.
ถ้ามัน โจมตีเรานี่คือโกงเลยนะ มาคุมตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย
Don't look so shocked. Save it for later.
เฮ้ยเฮ้ยกลางได้ไหมเนี่ย
Building.
เออ อย่างดีที่กลางได้ กลางไม่ได้นี่แย่เลยนะ
Construction complete.
อย่าอย่ามาดักหน้าฐานนะเว้ย
New construction options.
อย่ามาดักหน้าฐานนะเว้ยโกงเลยถ้าดักหน้าฐานเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะ
Building. Construction complete. New construction options.
ป่วนตั้งแต่เริ่มเลยว่ะ
Building.
เหมืองแรกก่อน
Construction complete.
อย่ามานะ ถ้ามันช็อตปุ๊บนี่คือรถของผมที่จะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะ นี่ผมต้องหลีกเลี่ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Revision set. Moving to
เอ้า อื้อหือมาหยุด อะไรตอนนี้
Cannot deploy here.
เอางี้
Construction complete.
โอเคแต่ป้อมปืนมาแล้วเดี๋ยวจัดการ
New construction options.
I'll collect the goods.
ตรงนี้ก่อนแล้วกันไป
Building.
ตรงนู้นด้วย
Cannot deploy here.
เอา ตั้งสิคุณ ตั้ง ตั้ง เออ นั่นแหละ อีกก็ยังกลางไม่ได้
Cannot deploy here.
โอ้ย
Building.
ไป
Construction complete.
แมชชาเบคอ ยังดีนะที่มันไม่โจมตีกลับ เออ ไปละ ไปละ
Construction complete.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาไหมเนี่ย
Building. Insufficient funds.
ยังดีนะที่มันไม่โจมตีป้อมเรากลับ ถ้ามันโจมตีป้อมเรากลับนี่จะยุ่งยากกว่านี้
Fortified fleet upgrade authorized. Construction complete. New construction options.
Defense Core นี่
Construction complete.
I'll collect the goods.
Building.
ตั้งป้องกันซะหน่อย
Insufficient funds.
อัปเกรดหึ บางอย่างสร้างไม่ได้อะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น Jet Tango ตรงนี้ก็ Striker วี เอ็กซ์ อา ของโปรดของผมสร้างไม่ได้ทั้งคู่อุ๊ยไฟจะดับ
On hold. Cancelled.
สวยละ
Building. Construction complete.
ไฟดับไหมเนี่ย
Insufficient funds.
โอเคไฟยังไม่ดับ เอามาไว้ก่อนแต่ยังสร้างไม่ได้ มาไหมเนี่ย ไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างในตรงนี้ยังมีป้อมปืนอยู่
Our base is under attack.
โอเคลงไฟฟ้ามา
Set for core unpack.
โอเค
Upgrade complete. New construction options.
ลงไฟฟ้าอีก
Building.
เอ่ออันนี้ต้องสร้าง
Insufficient funds.
ลงไฟฟ้าอีกอันหนึ่งก่อน
Construction complete.
ทีนี้ก็มา
Building.
แลบเอ๊ะตรงกลางนี่อะไรวะทุกคนจำได้อ๋อ
Construction complete.
ไอ้นี่เอ่อ
Construction complete.
ฐานสร้างเรือ
Insufficient funds.
เพราะว่ามันเราดูเหมือนด่านเนี้ยมันห้ามเราสร้างอะไรก็ตามที่บินได้เลยนะอะไรที่บินได้ห้ามสร้างหมดเลยเพราะว่าฐานน้ำเราก็สร้างซีวิงได้ไงซีวิงก็บินได้เหมือนมันไม่ให้เราสร้างอะไรก็ตามที่บินได้น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอเสาพวกนี้มันแพ้อะไรทุกอย่างที่บินได้ไง
Insufficient funds.
โอเคก็พอเข้าใจอยู่ถ้าได้ตัวบินได้มาด่านนี้เราคือโกงเลยยกเว้นเจ็ตแทงโก้นะเพราะเจ็ตแทงโก้มันก็ต้องลงไปสู้อยู่ดีเพราะดูแล้วเท่าที่เห็นไม่มีอะไรที่สู้กลางอากาศเลยนะด่านเนี้ย
Mainframe core ready. Mainframe core.
ตรงนี้แล้วกันห่างหน่อย
Unpack location set.
โอเคทีนี้ก็แลบเสร็จปุ๊บก็เอาลงไฟฟ้าสักอันหนึ่งเพื่อความชัวร์
Building.
สตีลโรนินเหรอถ้าจะเอาสตีลโรนินผมว่าผมเอาคิงโอนิไปเลยดีกว่างั้นไม่เอาถ้าจะสร้างสร้างคิงโอนิไปเลยน่าจะดีกว่าเสร็จยังเอ่ย
Construction complete. New construction options.
โอเคอัปเดต ยูริโกะเหรอยูริโกะจะได้ใช้ไหม
Construction complete.
ยูริโกะเจอรถไฟฟ้าทีเดียวก็น่าจะม่องแล้วมั้งไม่ม่องก็เกือบม่องอยู่ดีอ่ะยูริโกะไม่น่าคุ้มอ่ะแถมมันมีเสาพวกนี้ล้อมอยู่ด้วยไม่ไม่ได้ยูริโกะใช้ไม่ได้ด่านนี้ไม่คุ้มทางนั้นก็ต้องนี่แล้วล่ะ Wave Force Artillery
Upgrade complete. New construction options.
เอามาสักสามคันก่อน คันละพันแปด ผมว่าด่านนี้ ถ้าจากที่ดู ถ้าจากที่ดูผมว่าน่าจะต้องผสมสองอย่างก็คือ Wave Force Artillery กับ King Oni King Oni นำหน้า
We will take them by force.
Wave Force Artillery ตามหลัง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
We have made preparations.
ไป ไม่ได้ใช้นายมานานมากแล้วเนี่ย ยิงก่อน ไม่ต้องชาร์จ แม็กก็ได้พวกนี้
Proceed to firing range.
หนึ่ง สอง สามสามขีด
We will take them by force. Start with a warning shot.
Insufficient funds.
หนึ่ง สอง สาม ปูด
They will submit.
เอาไปพร้อมกัน สามคันแล้วกัน แล้วก็ King Oni สักห้าตัว เดี๋ยวเอา King Oni เดินนำ แล้วก็ไอ้พวกนี้เดินตาม เอ้ย ขับตาม
Point defense drones ready.
เดี๋ยวเคลือบเกาะด้วย
Insufficient funds.
อื้อหือ มีสติงเลย์
We will take them by force.
มีสติงเลย์ลาด ตระเวนด้วย
The order is clear. We have made preparations.
จัดการกันเองได้ไหมวะ
Select target.
Force weapon ready.
Insufficient funds.
We must act.
เดี๋ยวรอมันมา เดี๋ยวรอมันมา ต้องทิ้งระยะหน่อย เดี๋ยวรอมันมาก่อน มาเปล่า มาเปล่า ไม่มาว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไอ้ตัวนู้นมา
Insufficient funds.
คิงโอนิห้าตัว
Let's deliver a message.
Who has awakened me?
Fire the cannon!
ปึ๊บ ปึ๊บ
Break their will.
ปึ๊บ ปึ๊บ
Their final moment. Moving forward.
Insufficient funds.
This is our domain. In time.
ไปตรงนี้น่าจะตั้งเหมืองได้สัก
Building.
อันนะผมว่า
They will submit.
โอ้
The Emperor would approve.
อุ๊ย อุ๊ย อันตราย อันตราย เทอ เทอร์เลอร์โดน ไม่ดีเท่าไหร่ เทอร์เลอร์โดนเนี่ย
Show them our intent.
Insufficient funds.
อย่ามาตรงนี้นะเว้ย เดี๋ยวพังหมด
Our base is under attack.
เทอร์เลอร์โดนอย่ามานะ เทอร์เลอร์โดนอย่ามานะ
Who has awakened me?
โอ้เปี้ยงเดียวพังหมดเลยนี่
Insufficient funds.
Moving forward. We must act.
The Emperor would approve.
A unit is under attack. Insufficient funds. Our base is under attack.
They had their chance. The order is clear.
ถึงเราชาร์จได้ไม่เยอะแต่เราชาร์จทีละหลาย คัน
Proceed to firing range.
A unit is infected.
โดนแล้วหนึ่ง
Impose the Emperor's will. Fire!
Point defense drones ready.
They will bow before us yet.
Insufficient funds. Unit lost.
Their final moment.
เรียบร้อยรถเรา เรียบร้อย
They rebel. Moving forward.
หืมแขน แขน โอ้ยรถเราพังหมดเลยเมื่อกี้
Insufficient funds.
มันยังอยู่ใช่ไหม มันยังอยู่แหละ เหมืองเราออกมายังว่าเมื่อกี้เหมือนสั่งเหมืองไว้ เหมืองยังไม่เสร็จเลย อ่าแต่ผมว่ามาแก้ได้นะ มุกเมื่อกี้ได้อยู่
Insufficient funds.
แต่ไอเทอร์เลอร์โดนมันอยู่ไหน เดี๋ยวเทอร์เลอร์โดนทำชิบหายอีกรอบ
Who has awakened me? Who calls?
คิงโอนิ
Insufficient funds.
คิงโอนิสี่คันพอไหม เดี๋ยว เลิกคิงโอนิก่อน
On hold. Cancelled.
เอาเหมืองก่อน
Refinery core
โอเคเหมืองมาโอ้
ready. Moving to unpack location.
Do not test me.
น่าจะไม่มีใครทำอะไรแล้วนะ
Building.
คิงโอนิหนึ่งอ่ะมาเฝ้าข้างหน้ารถ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้ สติงเลเพ่นพ่านว่ะ
Insufficient funds.
ตังค์ไม่หมุนเลย ต้องหาตังค์เพิ่ม
Insufficient funds.
Who has awakened me?
โอเค คิงโอนิพร้อม
Construction complete.
I'll collect the goods.
Building.
ประมาณสักสามคัน เวฟฟอร์ส
Select target.
Unleash me.
ถ้าเป็นไปได้อยากได้ Tower Core เฝ้าตรงนี้อันนึงเหมือนกันนะ
Insufficient funds.
เอา Wave Force ก่อนก็ได้ Wave Force รอ แป๊บเดียวเอง
We will take them by force.
Let me fight. Is that all?
ไปเลยไปเลยไปเลย
Simple.
เจออะไรเก็บให้เรียบ
Insufficient funds.
Leave them to me.
A unit is under attack.
For now. And simple.
นี่นะเดินเหยียบ เดิน เหยียบ
We will take them by force.
เดินเหยียบ
Hmm. What's there?
Insufficient funds.
And?
มาไหม มาไหม ติงเล
What's there?
ติงเลไม่มา
Final squadron ready. Select target.
What is it?
We will take them by force.
A unit is under attack.
And?
แค่นี้พอ เดี๋ยวเข้าระยะพวกมัน
They will bow before us yet. Start with a warning shot. We have made preparations.
มีสติงเลโผล่มาด้านหลังแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย สร้างเผื่อไว้ก่อนเลย
Building.
They will submit.
คงไม่มีตัวอะไรมานะ
This is our domain.
ว่าแต่เทเลอร์โดนเมื่อกี้มันตายไปอย่างวะเนี่ย ผมว่ายัง
Is it time?
ถ้าเข้าใกล้กว่านี้เดี๋ยวจะโดนไอ้นี่นะ เดี๋ยวจะโดน tower core เอา
Let's deliver. We will take them by force.
Let me fight.
มีอะไรไหมรอบๆ ไม่มีนะ
It is time. They had their chance. We will take them by force.
For now.
Force weapon ready.
Point defense drones ready.
Let me fight.
Insufficient funds.
It is time. Moving forward.
A unit is under attack.
ตูมเรียบร้อย
We have made preparations. We must act. We will take them by force. Force weapon ready.
Enemy base detected.
นี่พวกเองอย่าทะเลาะกันได้ไหม จะยิงก็ยิง เถอะ
Wait for it.
Insufficient funds.
Fire!
ปุ๊บ หนึ่ง
Another blast!
นู่น
Prepare the attack.
Is it time?
The Shogunate will be pleased.
โป๊ะ
Fire the cannon! Wait for it. Force.
ช่วยกันยิงคนละเม็ดสองเม็ดก็จบแล้ว
Enemy units detected.
I am complete.
Wave four systems armed.
Unleash me.
It is time.
ไป ช่วยกันคนละเม็ดสองเม็ดเดี๋ยวก็ชนะ
Select target.
ปึ๊บเคลือบด้วย
Is it time?
Final squadron ready.
Impose the Emperor's will.
Who calls?
ดักหน้าดักหน้า อย่าให้มีอะไรมาทำร้ายได้
The Shogunate will be pleased.
Let me fight.
A unit is under attack.
เฮ้ยห่างหน่อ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 ย
They will submit.
Unleash me.
Their final moment.
เรียบร้อย อ้าว ยัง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 
The Shogunate will be
ยังยัง
Enemy units detected.
pleased. They had their chance.
ที่เหลือ
Is it?
จัดการโลด
This will be pleasing. Them.
Enemy base detected.
เดินเหยียบไปซะ
A unit is under attack.
For now.
ฐานเรายังดีอยู่ไหม
Building.
ดูท่าฐานเราก็
We four systems are.
ยังปกติดี โอเค ไปต่อ
Test me.
We have made preparations.
Is it time? What's there? This will
แสดงว่าด่านนี้มันไม่ได้ บุกเราเลยเนี่ยมีแต่เราไปบุกมัน
We four systems are.
For now. What's there? Is that all?
A unit is under attack.
Are we making ourselves clear? This is our domain.
I want more.
Force weapon ready.
Do not test me.
เข้าไป เข้าไป
We have made preparations.
เข้าไปเข้าไป
Is it time?
สร้างเผื่อไว้ เผื่อชุดนี้ล้มเหลว
Building.
ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรดักเราอยู่ป่ะ
They're next.
Everything is set.
Is it time?
ตูม
Let me fight.
Force weapon ready.
นี่ก็ชัก กระตุกกันอยู่นั่นแหละ
Point defense drone is ready.
Position. Show them our intent.
Select target. Our base is under attack.
They will bow before us yet. The Emperor would approve. A good position.
A unit is under attack.
ตาม ตามที่มันขึ้นในด่านนี้มันมีแค่ฐานเดียว ถ้าฐานนี้พังก็น่าจะชนะเปล่า ยังเหรอ อ๋อ เหลือนี่ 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 หมดยัง
You are victorious.
โอเคมีแค่นี้ กลายเป็นว่า เป็นด่านง่าย
I don't know who you are or who you work for,
ซะงั้นนะ นึกว่า จะยากเห็นตัวต่อตัว
but I'm going to find out.
เป็นด่าน ง่ายซะงั้นนะ
And when I do, I'm going to beat you down like the dog that you are.
เอาจริงๆด่านนี้ มันไม่ได้บุกเราเลย นะมันไม่ได้ทำอะไรเราเลย ก็แค่ เราอะ
And I will enjoy it.
ฆ่ามอฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปบุก เอาเป็นว่าด่านนี้มันโคตรง่ายเลยทุกคน ด่านนี้ง่ายชิบหาย อุตส่าห์คิดไว้ว่าน่าจะยากกันเนี่ย เกินคาดว่ะ ตรงข้ามแม่งไม่ได้ยาก โคตรง่ายเลย เป็นด่านแรกๆเลยมั้งที่ศัตรูไม่มาบุกเราเนี่ย โอเค ได้มาอีกหนึ่ง เมื่อไหร่จะได้ของดีวะ อโพคาลิปเงี้ย โอ้ย ขอ ขออันดีๆหน่อย ขอของดีหน่อย อ่า ปลดล็อกอันใหม่ หนึ่ง สอง สองอัน นี่แหละที่อยากได้ นี่ก็อยากได้ เราอยู่ตรงกลาง ศัตรูอยู่รอบๆ สู้กันเองปะวะ อโพคาลิปอะ โอ้โห อืม ต้องสู้กับอโพคาลิป สู้กับอโพคาลิปที่ดีที่สุดก็ Striker วี เอ็กซ์ แต่ผมคิดว่ามันก็คงมีอะไรมารับมือแหละ มันคงจะมีเครื่องบินมารับมือเราแน่เลย แต่นั่นเป็นเรื่องของ part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีจ้า